วิธีการเลือกซื้อหมึกสักแท้ ข้อ 1 ให้เลือกซื้อจากผู้จัดจำหน่ายโดยตรง โดยเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ครับเป็น distributor โดยใคร เราก็เลือกซื้อจากร้านนั้นโดยตรง ข้อ 2 โดยปกตินะครับ ขวด 1 ออนแบบนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ ถ้าถูกกว่านี้อาจจะเป็นหมึกที่ ใกล้จะหมดอายุ เราก็ไม่ควรซื้อมาเพราะว่าเราจะใช้ไม่ทันนะครับ วิธีดู วันหมดอายุนะครับ ดูที่ตรงนี้ EXP date นะครับ อันแรกก็คือเดือน อันตรงกลางก็คือวันที่ครับ สุดท้ายก็คือปี อันนี้หมดวันที่ 15 เดือนมีนา 2021 นะครับ ถ้าสีหมดอายุแล้ว ใช้ได้ไหม ก็แนะนำว่าไม่ควรใช้นะครับ หรือว่า ลองถามตัวเองก่อนว่าถ้าจะสักผิวตัวเองแล้วสีหมดอายุแล้วเนี่ยสบายใจที่จะสักหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สบายใจลูกค้าก็ไม่สบายใจเหมือนกัน ถึงลูกค้าจะไม่รู้ก็ตาม สีหมดอายุก็แค่ซื้อใหม่ นะฮะ สีหมดอายุก็แค่ซื้อใหม่ ซึ่งสีแต่ละยี่ห้อนะครับ เขาก็จะ มีเว็บไซต์ของเขา อย่างยี่ห้อยกตัวอย่างยี่ห้อ Eternal นะฮะ เราสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ให้เลือกเฉดสีเป็นหลัก อย่างที่ร้านของ2ก็จะใช้เป็น Eternal Eternal นี่จะ made in USA นะครับ มีที่เขาบอกไว้ Eternal Ink is made in USA ซึ่งในเว็บไซต์เขาเนี่ย ดูว่า ราคาที่เขาขายหน้าเว็บเนี่ยเท่าไหร่นะฮะ อย่าง สีอัลมอนด์ตรงนี้ นี่ขนาดไซส์ ครึ่งออนนะครับ ถ้าเป็นไซส์1ออน 11 เหรียญ ก็ประมาณ 300 ประมาณ 350 บาทนะครับ แล้วทีนี้เราจะไปดูที่ ชิป distributor นะฮะ เขาก็จะมีบอกไว้เหมือนกันว่า มีที่ไหนบ้างนะครับ เราสามารถเช็คได้ อย่างของเอเชียเรานะฮะเป็นไทยแลนด์เนาะก็จะมีเป็น Asia Tattoo Supply นะครับ ในประเทศไทย ถ้าเราซื้อที่ร้านนี้เราก็จะได้ ของแท้แน่นอนนะครับที่ Made in USA นะฮะ แต่บางแอปพลิเคชัน การซื้อขายนะครับ มันก็จะมี อย่างอันนี้เป็นเห็นไหม Ethanol เหมือนกันเลย แต่ว่าส่งจากต่างประเทศ แต่ออนหนึ่งแค่ 39 บาทนะครับ ซึ่งในหน้าเว็บของ ที่ Made in USA เนี่ยเขาขายออนหนึ่ง300 นะครับ ต่ำๆ มันเป็นไปได้ไหมว่า ถ้าเราส่งจากต่างประเทศอันนี้มักจะเป็นส่งมาจากจีนนะครับ ถ้าเขาส่งไปจีนน่ะ จาก 300 แล้วเขาจะมาขายเราแค่ 39 บาทนะครับ เราก็สันนิษฐานได้แล้วว่า มันไม่น่าจะใช่ที่ Made in USA นะครับ อันนี้น่าจะ Made in China นะฮะ ก็สันนิษฐานได้ว่ามันเป็นของเทียบที่ไม่ใช่ผลิตจาก USA และก็ไม่ใช่จาก Distributor ที่จีนด้วยนะครับ ถามว่ามันสามารถเอามาสักคนจริงได้ไหม อันนี้เราไม่สามารถ เราไม่มีเครื่องมือครับ ไปตรวจสอบว่ามันสามารถสักคนจริงๆได้ไหม แต่ ถามว่าเราสบายใจไหมล่ะ ถ้าเราสบายใจ เราก็เอามาสักครับ แต่ว่า ไม่แนะนำ ถ้าจะซื้อแบบนี้ แนะนำให้ซื้อมาเพื่อฝึกหนังเทียมเท่านั้น เพราะว่า ด้วยความที่มัน 39 บาท นึกออกไหม ก็ค่าขวด ค่าสติกเกอร์ ค่าสี ค่าหมึก ค่ากรรมวิธีการผลิต แล้วขายในราคา 39 บาทเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเขาใช้อะไร แล้วเราก็ตรวจสอบไม่ได้ด้วย เพื่อความสบายใจเนี่ย ซื้อมาได้แต่แค่ฝึกหนังเทียมก็พอ แต่ถ้าจะสักคนจริงๆ ให้ซื้อ ของที่ไม่ใช่ของเทียบ ไม่ใช่ของเลียนแบบดีกว่า ใช้ของที่ มีมาตรฐาน แล้วก็ มีที่มาตรวจสอบได้ อย่างถ้าเราซื้อร้านในไทยนะครับ เราก็จะสามารถพูดคุยได้ เราสามารถไปเลือกสีเองได้ที่ร้านนะครับ ก็จะดีกว่า ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อ แบบนี้มา สักคนจริง แล้วก็สุดท้ายนะครับ แนะนำเป็นขนาด 1 ออน เพราะว่าถ้าครึ่งออนเนี่ย มันแห้งเร็ว 1 ออนจะ แห้งไม่ค่อยแห้งมากขนาดครึ่งออนฮะ ครึ่งออนแห้งแข็งแล้วก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี แต่ 1 ออน พอกว่ามันจะหมดอายุกับ การที่เราสักเนี่ยมันก็พอดีพอดีกันนะครับ แล้วก็ต้องซื้อหลายสีด้วย จะได้ไม่ต้องสต็อกเยอะมาก มันจะได้ไม่แพงมาก ถ้าสีไหนที่ใช้เยอะค่อยซื้อขนาด 2 ออนหรือ 8 ออน